หนึ่งที่ซุปเปอร์สตาร์กุนขแมร์ปะทะกับซุปเปอร์สตาร์มวยไทย นั่นก็คือแสนชัยผลจบลงยังไง แต่ก่อนไปดูผมบอกก่อนนะครับว่าอย่ากระพริบตา เพราะมันจบลงอย่างรวดเร็ว
ยกแรกเริ่มต้นดูแล้ว
มันจะจบลงที่ยกแรกนี่แหละ เพราะฉะนั้นดูดีๆ นี่ครับโสพร หวดไป แสนชัยขึ้นบนครับแล้วก็โดดโอ้โห โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ แสนชัย โอ้ย ติดครับ ป้องกันฟันศอกเอาไว้ได้ แสนชัยหวดขึ้นบน โสพร ถีบยันไปครับ หวดล่าง ถีบ แสนชัย เหมือนจะเข้า แต่ไม่โดนครับ โอ้โหแล้วตามด้วยหมัดแล้วแทงเอ้า เหมือนจะเรียบร้อยซะงั้น เหมือนจะเสร็จตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ ดูนี่อ่ะหมัดเย็บเอ้า